สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วนะคะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคสิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าเงาค่ะท่านผู้ชมป้าเงานี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นน้องสาวมาหาอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมน้องสาวมาหาอยู่บ้านมาบอกป้าเงาซื้อเลขค่ะท่านผู้ชม น้องสาวเพิ่นนี่ ก็อยู่บ้านต่างอำเภอเนาะค่ะก็บ่ค่อยได้มาหาสู่กันค่ะแล้วก็บ่เคย ได้เว้าได้คุยกันเรื่องเลขค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อคืนนี้ ป้าเงาเพิ่นผัดฝันเห็นค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของป้าเงานี่ สิเป็นไปเป็นมาแบบใดป้าเงาสิได้โตดีโตเด็ดโตใด มาฝากท่านผู้ชมก่อนเฮาสิไปรับชมรับฟังความฝันของป้าเงาก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าเงาพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าเงาค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินเรื่องราวของคุณป้ามาเนาะค่ะว่าคุณป้านี่ฝันเด็ดฝันดีคักก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณป้าว่าคุณป้านี่สิฝันจั่งใด เป็นไปเป็นมาแบบใดสิได้โตดีโตเด็ดตัวใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้คุณป้านี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
กลางวันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เรือนนั่นล่ะ นั่งเล่นเฮ็ด ซักผ้าซักแพรแล้วยามมื้อแลงมาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ค่ะ
ยามค่ำมาก็นอนฝัน ยามมื้อแลง
ตกแรงมาเนาะค่ะ
ตกแลงมาก็นอนฝัน
ฝันว่าจั่งใดคะคุณป้า
ว่า น้องนุ่งมาหา
ค่ะฝันว่าน้องมาเล่นน้ำเนาะค่ะ
แม่นมาเล่นนำ
มาเล่นนำอยู่บ้านของคุณป้าแม่นบ่
แม่น
อยู่คนละบ้านแม่นบ่ค่ะ
คนละบ้านแต่ว่ามาเล่นความฝันน่ะมาเล่นนำกัน
ค่ะ น้องคุ้นเคยเคยอยู่เคยกินนำกันแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดคะคุณป้า
มาเพิ่นก็บอกว่าเลขห้านี่แหล้วซื้อวิ่งเอาเด้อเพิ่นว่า
มาฮอดก็มาบอกเลขเลยบ่คะ
แม่น
โอ้มาฮอดก็มาบอกเลขคุณป้าเลย บัดนี้เพิ่นมานี่เพิ่นมากับไผคะ
มาผู้เดียวเพิ่นนี่ล่ะ
มาผู้เดียวเนาะบ้านใกล้กันแม่นบ่ค่ะ
ใกล้เติบอยู่ตัวคำคังพู้น
โอ้อยู่บ้านคำคัง
<laughs> อืม
อยู่คนละอำเภอเนาะค่ะ
อืม
อยู่คนละอำเภอ โดนๆมาเที่ยหนึ่งก็
แม่น
มาบอกเลขเอื้อย
ค่ะ
เพิ่นบอกจักโตค่ะ
บอกตัวห้าแล้วก็94
594
แม่น
594เพิ่นว่าเพิ่นก็ฝันมาคือกันบ่ค่ะ
แม่นตั่วเพิ่นจั่งมาบอก
เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าตัวใดเลขอาจารย์อะหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ค่ะ
บ่
เพิ่นก็บอกว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าบ่
แม่น วิ่งเพิ่นว่าวิ่งเด้อเพิ่นว่า
วิ่งนี่คือเพิ่นเน้นหาแม่นค่ะ
วิ่งห้าเพิ่นว่าวิ่งห้าเพิ่นว่า
วิ่งหา94บอกวิ่งหา
อา
คิดมักบ่
ฮ้วยมักบ่มักก็จนซื้อแล้วล่ะ
ก็ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะคุณป้าเนาะ
แม่น
ฝันโตงวด
ตัวนี้ล่ะงวดนี้ล่ะ
เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟังบ่คะว่าเพิ่นได้มาแต่ไสได้มาจั่งใดจั่งได้มาบอกคุณป้า
ค่ะ
ในความฝัน
บ่ได้มาแต่ไสแล้วคุยกันเพิ่นก็บอกว่าซื้อเอาเด้อเลขห้านี่วิ่งเพิ่นว่า
แต่ว่าโซกันในความฝันเนาะค่ะ
เออโซกันในความฝัน
ค่ะ
ซื้อ
ปกติแล้ว
วิ่ง
ได้เคยได้คุยกันเรื่องเลขเรื่องเบอร์นำเพิ่นบ่คะ
บ่ บ่ได้คุยเลย
ค่ะ
กับเพื่อนบ้านก็บ่ได้โซกันเรื่องเลขบ่ค่ะ
บ่
เพิ่นสิเอาโชคมาให้เนาะ
อือ ก็จะโชคเอาลาภมาให้บ่จักแหล้ว
ค่ะ บ้านนี้คุณยายเสี่ยงบ่คุณป้าเสี่ยงบ่
สิ
เสี่ยงเบิ่งบ่เลขที่เพิ่นเอามา
บ่ได้เสี่ยงแหล้วล่ะมาซื้อโลดติ จื่อเอา
อืม
บอกมาก็ซื้อไว้เลยแม่นบ่คะ
ซื้อแล้ว ค่ะ ซื้อแล้วก็ฝันดีอยู่บ่คะ
แม่น บ่ได้ซื้อแล้วก็มาซื้อมื้อนี้โลดติ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนั่นสิฝันบ่ว่าคนเอาอันนั้นอันนี้มาให้ก่อนสิได้พ้อกันกับน้องสาวนั่นนะ
บ่
บ่ได้ฝันหยัง
บ่
ปกติแล้วก็เป็นคนบ่ค่อยฝันแม่นบ่คะคุณป้า
แม่น
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนี่กำลังฝัน
แม่น
ฝันผัดฝันว่ามีน้องสาวนี่มาบอกเลข บอกว่าให้วิ่งห้า
แม่น
แล้วก็บอกว่า94ให้ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าบ่คะ
แม่น
บัดนี้บ้านเลขที่ของคุณป้านี่ ที่มาหากันนี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
183
183เนาะค่ะท่านผู้ชม
183
ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าน้องสาวผู้มาหานี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่คะ
มี ยังเป็นคนอยู่
ค่ะ ปกติแล้วก็เพิ่นก็บ่ค่อยได้มาหาแม่นบ่คะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ผัดมาฝัน ฝันว่าเพิ่นมาหามาบอกเลขก็แสดงว่าเพิ่นอยากให้มีโชคมีลาภเอาโชคมาให้เนาะค่ะ
มีโชคมีลาภก็บ่จักแหล้ว แม่น
แต่ก็ขออนุญาตค่ะ อายุของคุณป้านี่เท่าใดคะจักปีคะ
59
59เนาะค่ะ ค่ะ 59 ปี
แม่น
อายุที่ผู้เพิ่นมาบอกเลขนี่เพิ่นจักปี
57 หั้นว่ะ
57 ปี
57 ปีเนาะค่ะ ก็หลักห้าก็มาหลายโตอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ในความฝันก็เกี่ยวกับหลักห้าที่แม่นเพิ่นบอกว่าให้วิ่งห้าก็แสดงว่า
เนาะ
อืม
ห้านี่สิมาของเพิ่นแน่นอนอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เรื่องราวความฝันของคุณป้านี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแหล้ว รู้เมื่อเลย
ก็รู้เมื่อแม่นบ่คะ
แม่น
รู้เมื่อนี่ก็ลุกขึ้นมานี่จำได้
จำไว้เลยแหล้ว
จำไว้เลยมาเขียนไว้พร้อมแม่นบ่คะ
บ่ได้เขียนจำเอาเลย
อ๋อ
ค่ะ
จำซื่อๆ
จำแต่
แสดงว่าคุณป้านี่ก็
จำแต่มื้อฝันจนฮอดมื้อ
ค่ะบ่ได้เขียนแต่ก็จำได้เนาะค่ะเนาะ
แม่ บ่ได้เขียน
ค่ะ
แสดงว่าความจำคุณป้านี่ดีแรงเด้อค่ะ ฝันแล้วจำได้เลยนี่
จำแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
ลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของป้าเงาค่ะป้าเงาเพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นน้องสาวค่ะน้องสาวเพิ่นก็อยู่ต่างอำเภอเนาะค่ะ ฝันว่าน้องสาวนี่ย่างมาหาเพิ่นอยู่เรือนค่ะ มาบอกว่าให้ซื้อเอาเด้อ94เพิ่นว่าวิ่งหานำ บ้านเลขที่ของป้าเงาที่น้องสาวเพิ่นมาหาเนาะค่ะได้คุยกันได้เว้ากันเรื่องเลข 183 อายุของป้าเงา59 ปีค่ะ อายุของน้องสาวเพิ่น57 ปี งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของป้าเงากันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ